เห็นดนน่ะจะอยู่ดีมีแห้ง
แม่นไข้แน่
ใครแน่เราสุขภาพ
แม่น
คักอยู่หน่อยมันคันบ่ตัดสินใจเฮ็ดก็บ่ได้นะ
สบายดี
แนวน่าฮักแท้แล้วนะ <laughs> ซื้อขนมกิน เออเอาๆล่ะ <laughs> ลาขี้นกบ่นี่บ่แม่นขี้นกนั้นบักหลาใหญ่นี่นี่
หมอกินแล้วขี้นกอยู่แต่มัน
มันขึ้นใหญ่แท้
แนวมันใหญ่เชียว
แม่นบ่
เออโอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มาที่ฟิตเนส
อ๋อมาออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
หาแลนนี่แหละ
หาแลนเนี่ยกินนั่นเผ็ดกินเค็มบ่ได้เราก็เฮ็ดกินเองเรานี่เราเฮ็ดกินเองเรา <laughs> เฮ็ดหยังสิก้อยบ่ ก้อยสุกบ่สิลาบสุก
ก้อยสุก
เราเฮ็ดบ่โลดทั้งพี่ก็บ่ปานใดหรอกเขา
ไปดีพี่น้อง
โอ้ อันนี้ของเราแบบจืดๆเด้อพี่น้อง
ขัว
ขอชิมหน่อยเดี๋ยวของเจ้า ขัวบ่นี่
ระวังก้างได้
โอ้
ก้างได้
ทักทายสวัสดีพี่น้องเบิดสุขทุกคนพอกันอีกกับพ่อหวันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ่อหวันจักคิดจังได๋หรอกอยากกินลาบปลาพี่น้องเอ้ยก้อยปลา ก็เลยไปตลาด ไปตลาดมากันคิดฮอดไอ้พันเลยว่าเรื่องก้อยปลาเนาะก็เลยไปซื้อตลาดก็ซื้อปลาจากตลาดมา มาให้พัน เนาะให้แล้วก้อยให้กินพี่น้องเนี่ย เราก็ซื้อมาวัน นะปลา สดๆเลยพี่น้องนะ แล้วก็ผัก ครบสะดอกสะเดาครบทุกอย่างหมกนอกหมกนาว มีแต่อาศัยฝีมือเราเฮ็ดให้กินพี่น้องเลย แล้วก็รถเนี่ยบ่ได้มาหาไอ้เบียง เนาะบ่ได้มาหาไอ้เบียงดนแล้วเป็นโอ้หลายเดือน2-3เดือนแล้วมั้งเนี่ย เราก็เลยว่าถือโอกาสมาเล่นมายามเนาะ เนาะโอเค เอาไปหาเราก่อนพี่น้องปลากินยา ไป สบายดีอะพัน มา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  หาเวียกให้ได้เนี่ยมาสบายดีพี่น้อง ฮะโซ่ฝีมือให้เนี่ย กินผู้เดียวมันบ่แซ่บ <laughs> กินผู้เดียวมันบ่แซ่บเออทางเป็ดก็อยู่ทางพุ่นเฮ็ดหยังอีเบียง หนึ่งข้าวโอ้ บ่ได้เห็นดนน่ะจะอยู่ดีมีแห้ง
แม่นไข้แน่
ใครแน่เราสุขภาพ
แม่นแหละ ไข้แน่บ่คือวันหันวันหัน
แม่นอ่อนๆแอดๆเนาะ
อันนั้นตึงอยู่แต่ว่าตึงห่างๆสุดนี่ค่ะ
โอ้
ยาก็ลงแต่เก่าหันทรงสโลมจะลง
ยาหันจะยังกินยาหักใหม่คือเก่าบ่
ยาหักไหม้แน่แล้วก็ยาหลวงแน่
โอ้
ยาอันนั้นเด้ก็สำยาสมุนไพรเนาะยาเป็นแก้
ก็ หน้าตาสดใสขึ้นได้เจ้าเด้เนี่ยบ่เห็นดนนะ <laughs> เอาปลาไว้ให้พันแล้วก้อยให้กิน
แม่นแม่น
ก้อยกันกินกันอยู่นี่แหละพอดีกินแลงเนาะนำกัน
แม่น กินแลงนำกันนี่แหละ
แม่นๆๆๆ ปลาหน่อไม้เพิ่นพี่น้อง อันนี้ปลาหยังเพิ่นเลี้ยงนี่
โอ้ย ปลาเข็งมันตายนะ มันหนาว
อ๋อ ปลาเข็ง
ใส่นั่น ใส่นั่นเด้ นั่นนะ
โอ้
จอก
แหนแดง แหนแดงคือ มาพี้ก็พอดีเจอช่างเป็ดพี่น้องอยู่หลังบ้าน เพิ่นเฮ็ดหยังอะช่างเป็ดน่ะ
เพิ่นสรุปเพิ่นเน้นมุงหลังคาให้
มุงหลังคา โอ้ มุงหลังคาอยู่ข้างหลังนี่พี่น้องเอ้ย เจ้าบ่ย่างไปหาก็สิบ่คือพี่น้องเอ้ย ต้องได้ย่างไปหาเพิ่น <laughs> ไป ลองย่างไปหาเพิ่น เพิ่นฮับมุงหลังคาให้เสี่ยวเพิ่นละ พี่น้องกัน แล้วเพิ่นสรุปมื้อนี้บ่ พี่น้อง นี่ อยู่หลังบ้านไอ้พันนี่แหละ นี่หลังคาพี่น้อง เต็มอยู่หั่นแหละ คันบ่ไปก็บ่คือ เดี๋ยวมาฮอดพี้ ฮอดสนามชัยเลยพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้ นะ ติดหลังคือกับพี่น้องไอ้พันนี่แหละ โอ้ เฮือนใหม่ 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 สิเมือแล้วบ่ อยู่ไส เจ้าไปพักอยู่ไส เนี่ย มาโธ่ ฮับจ็อบก็บ่บอกเนาะ ปาแล้วมื้อนี้บ่นี่ เด้ สบายดี สบายดี เอาสั่งเล่นวันประจำ สรุปบ่นี่
ครับ สรุป สบายดีพี่น้อง
เอาขออนุญาตขึ้นเฮือนใหม่เด้อ โอ้ ไสน้อยไปไสล่ะ
เดี๋ยว เลข 8 มาแล้ว
ไปแล้ว
อันนี้เฮือนเฮ็ดใหม่ครับ
ปาโธ่ เพิ่น มื้อวานนี่มื้อซืนนี่เห็นบ่ทันมันเลยมุง มันมาเนี่ย ว่าคือหลอดไฟหยัง หลอดไฟกันยุงบ่นี่
ดอกไฟอันนั้นนะ
แสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์
จักมื้อนี่เสี่ยวมุงนี่
9 มื้อ ไวได๋ 9 มื้อนี่ได๋
บ่ 9 มื้อเท่านั้น ก็ครึ่งมื้อ
8 มื้อครึ่ง
เอาใหม่เนาะ
แต่ครึ่งหนึ่งบ่ได้เฮ็ด
โอ้ เฮ็ดจักคนนี่ เจ้าก็สั่งพี่
สาม
สามคน สั่งเด่น เอ้ มุงลูซิ่งพี่น้องเอ้ย เอ้ คักเลยเด้ สามห้อง แน่ มุงแล้วก็ซ้ำแล้วแล้วเนาะ เอ้ ใครอยู่เนาะ บ่ได้เอาใหม่เนาะ บ่ได้อันนี้ จะได้
180 แมตรจะไม่ได้
เด้ จะได้ไปกินก้อยปลาด้วยกัน เอาปลามาให้พันก้อยนะ อยากกินก้อยปลา บ่อยากรบกวนตัวมันหนาวก็เลยว่า ไปตลาดเห็น
ไปดินบ่
ปลาไอ้กินหญ้าตัวมันกลมๆ มานี่ ตอนนั้นไปกินนำกันเชียว โอ้ สรุปบ่อยากว่ามื้อนี้ แล้วมื้อนี้บ่
แล้วมื้อนี้
เด้
แล้วแต่ว่าได้บ่ แต่ว่ามาเก็บหน่อยนึง
อ๋อ
นั่นก็พอแล้วมาเก็บ
เด้
เอาตัว
ເອົາກະໜ້າ ອໍ ກະໜ້າຄ່າເຮັດເຄົາເຕີເນາະ.
ເອີ
ກະໜ້າຄ່າເຮັດເຄົາເຕີ
ມາຈອບເບິ່ງເອົາ.
ເອີ ໄດ້ຢູ່.
ໂອ້ ຄັກແລ້ວ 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 ເດີ ເຮືອນງາມເດ້ບັດນີ້ ຫຼັງບັກໃຫຍ່.
ເພິ່ນໃຫ້ຢືມ
ແມ່ນ.
ເອີ ມາໃສ່ໂລດນະ.
ໃຫ້ຢືມໃຊ້ກ່ອນ.
ເອີ ເພິ່ນໄຕ່ໃຫ້ມັນຮຸ່ງ.
ເອົ້າ ມື້ຄືນນີ້ເຫັນໄລຟ໌ສົດ ຄືເຫັນໝໍນ້ອຍເມືອມື້ໃດ?
ເມື່ອວານນີ້.
ເມື່ອວານນີ້.
ວານນີ້ບໍ່?
ເມື່ອກັນຕັ້ງ 4 ໂມງ 5 ໂມງ.
ເອີ ມື້ຊືນບໍ່ເຫັນເພິ່ນໄລຟ໌ສົດ ເຫັນອັນນັ່ງ. ໂອ້ ເອົາ ຈັ່ງໃດສັ່ງພີ່ໄປກິນກ້ອຍປານຳກັນ. ພໍໄອ້ພັນຍັງເຮັດກ້ອຍໃຫ້ກິນຢູ່ນະ.
ກິນຮອດວຽກຫຼາຍ
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ເອົາ ເອີ ບາດນີ້ກັບໄປເບິ່ງລາບປາກ້ອຍປາເຮົາ ຈະໄດ້ທີມງານກໍຍ້າຍມາພີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກເຮັດໄດ້ເນາະ ມັນມາໄດ້ເຈີກັນແລ້ວກໍຕ້ອງໄດ້ຮອດໄດ້ເຖິງກັນເນາະ. ຕອນນີ້ພາກຳລັງຂົ້ວຢູ່. ຮອດຂັ້ນໃດລະ? ນີ້ ເອີ ແວ່ນໆ ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຄັກແນ່ນີ້. ປາ ເອົ້າ ຄືຈະເອົາປາຈະມາໃສ່ນ້ຳ ແຕ່ບໍ່ພໍກິນບໍ່?
ບໍ່ ມັນກໍໄວ້ແລ້ວ ໄວ້ແລ້ວ.
ຄັກຢູ່ ໜ້ອຍ ມັນຄັນບໍ່ຕັດສິນໃຈເຮັດກໍບໍ່ໄດ້. ຊອຍບາງໆນີ້ກໍໄດ້ ຍາກເອີຍ. <laughs> ໄປໃສບໍ່ໄດ້ ສຸພາບໄປໃສດະ?
ຈັກໄປທາງໃດ.
ອໍ ເຫັນ ເຈີ ຖາມວ່າ ອັນນີ້ໄປອອກກຳລັງກາຍ ໄປຟິດເນັດ ສຸພາບນະ.
ອອກກຳລັງກາຍບໍ່?
ແມ່ນ ເອົາໄປມາກໍເຫຼືອເຈົ້າຢູ່ສອງຄົນນີ້ຕິເນາະ ສອງສາມຄົນນີ້ບໍ່?
ໄປວຽງແຫຼະ.
ຕູນໄປລະ?
ໄປຢູ່ນຳນ້ອງສາວ. ສາວຊອກວຽກໃຫ້ວ່າຈັກໄດ້ເຮັດຫຼືບໍ່ ເຮັດ.
ນາງໃຫຍ່
ສະບາຍດີ.
ເນາ ໜ້າຮັກແທ້ແລ້ວນະ. <laughs> ລູກສາວໄປໃສລະ? ໂອ້ ພຸ້ນ ລູກສາວເພິ່ນນອນຢູ່ພຸ້ນ. <coughs> ເພິ່ນກໍເປັນຄົນຄົວປາໃຫ້ພໍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາເດ້ນາງໃຫຍ່ ຊື້ຂະໜົມກິນ. ເອີ ເອົາລະ. <laughs> ກະໜາບບໍ່ໄດ້ມາຫາບໍ່?
ມາແລ້ວ ລູກໃຫ້
ລູກໃຫ້ ເອີ <laughs> ໂອ້ ແໝ ຂັນໝາກນາວ ຂັນໝາກກອກເນາະ ສູດລາວຂອງແທ້ແນ່ນອນ. ເກັບຜັກຍັງເປັດມີແລ້ວ ຜັກກາດຫີນກໍຍັງມີແລ້ວ. ເອີ ມີຄົບເບິດແລ້ວເນາະ ຜັກຢູ່ຖົງເນາະ. ຫື ຜັກແປກໆ ຈະກິນຜັກແປກໆ. <laughs> เนี่ยต้มกันได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ยต้มหัวปลาอะไรยังมาน่ะ
เออ
ว้ามาลาขี้นกบ่นี่บ่แม่นขี้นกนั้นบักหลาใหญ่นี่นี่
เออจังเบอร์ หมอกินแล้วกินนกอยู่แต่มัน
มันขึ้นใหญ่แท้
แนวมันใหญ่เชียว
แม่นบ่
เออโอ้ย
ว้ากินกะลาปลาเด้อคักเด้อเนาะ
เออ
ไปล้างล้างแล้วซอย
บ่ได้แก้ด้วยเชียวเนี่ยอ่อนๆนี่
ฮะ เออเนาะ
มันไปผ่าย่างกันบ่
เออ เดี๋ยวแต่
เออย่างกันเนาะย่างกันย่างกัน
เออย่างย่างก็ได้
อืม
ไปจัดเลย โอ้หาผักแก้มอยู่ไหนเนาะ ปีมาละ อ่อนอยู่เนาะคิดว่ามันแก่เนาะอ่อน
ใหญ่ขนาดมากเลยเนาะ
อืม
เอาได้ เอาเลยสอง
โอ้มีแต่สร้างแล้ว <laughs> เดี๋ยวสร้างเป็ด
บ่ได้บ่มาใกล้กันเลย
เราข้าวอยากเล่ากันน่ะ
เออ
สุภาพก็มาเลยมาจากทางไหน
สบายดีพี่น้องนะ
มาจากฟิตเนส
อ๋อมาออกกำลังกายจังน้อยนึง
ออกกำลังกาย
หาแลลินนี่แหละ
หาแลนเด่น เอาบ่ได้เข้าไอ้บังฟิตเนสครับเพิ่น
เฮ็ดได้นะพ่อ
ก้อยปลาอยู่
เช้า
ไปคนเดียวบ่
คนเดียวนี่แหละ
ไปคนเดียว ไปถ้ากินก้อยปลา เพิ่นยังยองกันอยู่พุ่น มีแต่สั่ง เออมีแต่นายสั่ง <laughs> มันคือคำแอวเพิ่งเล่ามาเลย บ่ไอ้เบียงเรากินนั่นเผ็ดกินเค็มบ่ได้เราก็เฮ็ดกินเองเรานี่ เราเฮ็ดกินเองเรา <laughs> เฮ็ดหยังสิก้อยบ่
แม่นว่าสิก้อยก้อยสุก
ก้อยสุกบ่สิลาบสุก เราเฮ็ด ทางหลังของไอ้ ของผู้กินได้
จานตูด
พวกจะตูด
บ่ได้ใส่มะเขือแล้วก็บ่ได้
แม่นเรากินบ่ได้แล้วก็ก้อยต่างหาก
ใส่แต่หัวข่า
บ่ถ่ายว่าอาจารย์ตูดตัวจริงนี่ต้นตำรับนี่ไผจะเห็นอาจารย์ตูด
อันนี้ตอนนี้ก็คั่นเรียบร้อยแล้วบ่
เผ็ดใส่
แต่แล้วก็ปรุงเครื่องแล้วบัดนี้พี่น้อง เรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก้อยปลาก็มีแต่ ข้าวคั่วหัวหอมเนาะปลาแดกแป้งนัวบ่เท่านั้นเนาะ
นั่นแหละ
นี่ผักเขาก็เต็มถาด มีสะดอกสะเดานำ แบ่งไปให้ไอ้สีเด้อ ตักไปทางพุ่นเนี่ย
แบ่งไปแล้ว
แบ่งไปบ้านนั่นนะเออไปโลดทางพี่ก็บ่ปานใดหรอกเขาก็อิ่มหมดแหละ
เนี่ยเด้แบ่งไว้ว่า
เออ เด่น ตักไปให้แม่ ตักไปให้ไอ้สีตักไปให้สีนำเลย แบ่งกันสองหลังคาเฮือน นะ เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ยังเดือน้ำต้มมาเนี่ย ยองเลยยองเลยบัดนี้ยองเลย
พ่อไปว่าพ่อไปว่า
เอาเลย
ฮะ
เอากินเลยไงน้ำกะทิอาจารย์พัน
ดังนะ
ยับเข่ายับเข่า
โอ้ยเป็นยังเป็นยัง
วันนี้กินข้าวสามัคคีพี่น้องเลย ไอ้เบียงแล้วก็เฮ็ดของกินเราตู้อยู่ทางพุ่นเพราะว่าเรากินบ่ได้เราเฮ็ดต่างหาก
ก้อยปลา
เออเอา
ลงมือก่อนเลย
เอายองเลยยองเลยยองเลย
แค่ข้าวแค่ข้าว
แค่ข้าวเอามา
เต้า จักเปียงไงเนาะ
ไอ้โยแค่ข้าวเป็น
มือเอาเลย
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย มาลาพี่น้องพี่น้อง
เอาเฮ็ดเป็นแม่ก็บอก
เอา
อันนี้
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาหน่อย
แค่ข้าวก่อน
บอกซื้อไว้แม่เนี่ย
มาลาใหญ่
มาลาใหญ่
บ่อาจารย์ไปเลย
เพิ่นมาบ้านเฮามาเนี่ยพ่อ
สไลด์
บักสไลด์สไลด์แต่เพิ่นว่า
เอาขึ้นมามาดิเดี๋ยว
ภาษาเขมรว่าหยัง
เอาภาพ
ตึ๊บ
บ่ได้เด้อเสียดายถามเข้ามาเนี่ยนะฉันถาม
สารพัด
ภาษาเขมรก็ถามไปได้
เออ
โอ้ถามไปได้ ตึ๊บ เสียเดียวเสียเดียว
เอาเดี๋ยวคนละประเทศเนาะคืออะไร
ไปเปิดหูเนาะ
บ่ว่าเราก็ถามกันไว้เนาะมื้อหน้ามื้อใด
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาแต่แล้ว
แค่ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ว้าว
ยาดอง
ไม่ต้องแก้ข้าว โอ้ยครับ
เอามาจากไหนดิเหรอผู้หวานมันช่วยวะ
เอาแต่โอ้
เขาจะโอ้ย เขาจะโอ้ยเออจะพลัดเนาะ
เอามาจากบาทเข้านึงเข้ากันนะ
ก็พูดกันว่าใช่ไหม
กระเดา
ด้วยป้าเนี่ยขาดตัวนี้กับบ่นั่นเนาะต้องว่าตรงนี้ตรงนี้
อักเลย
บ้านก็
คนจะมาเนาะวันเนาะ
ยาวเลยน้อยหนึ่งบอกว่า ฮะ เข้าไปนี่ขอบคุณ ต้องมาด้วย
นี่แหละคนนี้เด้อทำบอลตัวนี้บ่ได้แล้ว ขึ้นน้ำลง
แม่น
บอกก็แซ่บเออมัน
อาจารย์มาแล้ว อาจารย์บ่ได้หรอก
เดี๋ยวคุณยายผมวิตอาหารนะ
ปลา
เกียร์มันลงเลย
เป็ดจะเมาอ่ะ
เอามา
แอะอยู่จักไปอย่าง
กินอาหารมันลงก่อน
โอ้ยตายแล้ว
อาจารย์เนี่ย
เรียกว่า
เอานะ
ตั้งคน
กินเหล้าไปกิน อาหารย่อยดี
อันนี้เด่น โอ้ยงงแกงเลย
เบียร์ก็บ่ได้วมโลกว่า
กินเหล้านะกินเหล้า
เฮ็ดต่างหากแล้วแต่ว่าเบียร์ของเจ้าน่ะ
โอ้
มายังนี่มาเจ้าเบียร์นะ นั่งเบียร์เลย
เฮ็ดได้แล้วสิถือปากเฮ็ดได้
มึงเอาจอกมาเลย น้ำแข็งใสเลย
ตั้งปีกับผ้าหนึงผ้าเบียร์หมดแล้วครับตะวันตะวัน
พี่น้อง สบายดีพี่น้อง
โอ้ อันนี้ของเราแบบจืดๆนะพี่น้อง เดี๋ยว ขอชิมเลยเดี๋ยวของเจ้า ครัวบ่เนี่ย
ระวังก้างได้
โอ้
ก้างได้
น่ะ
บ่ได้ใส่ข้าวคั่วบ่ได้ใส่มะเขือ
เอากินขอกินของนอกเด้อ
แม่นแหละ
จะโมงไงตัวนี้จะโมงไง
เอาน้ำแข็งใส่นี่
เอา
6 โมงครึ่ง
เอา
โอ้มันซื้อเลขแมวเลขแมวบ้าน
ได้
เลขส่งเลขแมวบ้านหรือเปล่า พันคืนนี่
พวกบ่กินข้าวนี่กิน
อันว่า14เขามาบอกอะ ในวันเลย ไปเสียงคนก็หน่อยนี่กินข้าวกินน้ำแล้วเลยครับ
ตลอด
นะ
ตลอด14เดียว
อันเอามาเงินใหม่14หนักมันทุกเจือเงินถือเลข14อะแมวบ้าน
ที่ยัง
ก็เลขแมวเลยเนาะเลข14
เลยแหลมไปด้วย
14 54เสีย
เงินไปยัง
เอาไปยังเขาซื้อเลข เขาซื้อเลขแต่ว่ามันเลขมันออก14
ตัวเดียวมันเลย
เอาเงินมาให้นะ
ว่าถือเลขหรือเปล่า
แมนแต่ว่าจะไปซื้อนี่พันเมื่อคืนนี่ ก็โมโหเลยว่าเลขออกมื้อนี้วันศุกร์คิดว่าประหัสพุ่นนะมื้อนี้ นั่นแหละอย่าบอก ออกไปจะหน่อย
ไว้ซื้อเหล้ากินเด้อ ไว้ซื้อเหล้ากินเด้อ
โอ้
ซื้อเลขเบิดจบไปเลย
เอาไว้เด่น
มือซื้อเลขมือซื้อเหล้า
เดี๋ยวจะจอก
เดี๋ยวมันแตกมาเนาะซื้อไปแล้วไปแล้ว
มึงไว้ให้จอก
ยกธรรมชาติเลย
บ่
นี่ กินนี่ใส่กันเข้าก็ยังนี่ฮะกินนี่ฮะพอดีได้เลย
แบบมันกระตอแล้ว
ไป คอยลงใต้ก่อนเขาจะบอกสตอมาผ่าน
ยามได้ซื้อลงดิ
เดี๋ยวเนาะ
มาเด่นกินไหมเด่น
มาลงใต้เออ
พี่นาไม่ต้องการไป กินยินดีกว่ากิน
มันคือราคาเขา
บ้านเฮาก็มีกันหมักกระตอหมักอันนี้หมักโหลนอันนี้ แม่นบ่
เอาลง
หมักโหลนเอาหมักกระตอ
ลงกับเจ้า
เอาเด้อ
บ่มา บ่มี
นี่ ดงไง มาโฮโลนนะครับ บ้านเฮามาโฮโลน
ข้อยมักแท้เลย ข้อยลงใต้ ข้อยเคยลงมาอยู่จังหวัดตรัง เวลาหมากสะตอนี่ เขาจะผัดขั่วนะ ไปก็ซื้อกินเลย โอ้ คักอีหลี แต่บอกหมู่ว่าเอามาผ่าแท้ เวลาโตลงไปหมากสะตอนะ เวลาขั่ว ในมันน่ะคักอีหลี บักแก้ม โอ้ ไป ไป ลืมมันมา มาเลยผู้ใดก็ได้
ผักกะหล่ำของอาจารย์
หมากสะตอกับหมากกระถินมันใหญ่เด้
นี่ เม็ดนะครับ ในมือ
มันจะใหญ่กว่าหมากกระถินบ้านเฮา ก็หมากอันเดียวกันแต่มันใหญ่เด้
ผักกาดดอกเขาต่างหากเนาะ อ๋อ ผักกาดดอกเขาบ่เคยกิน
ไม่คือเลย ครับ คนละเรื่อง คนละเรื่อง
คนละเรื่อง สายพันธุ์
คันว่าสไตล์หมากกระถินใหญ่ใช่ไหม
เออ หมากกระถิน
บ้านเฮาหมากโฮโลด โฮโลดเลย กกทางพุ้ยไง กกทางพุ้ย
กินมันคือกันเนาะ
อันนี้มันดงใหญ่อยู่ แต่ผม
ไปกินหมากกระถินเนาะ
เอาลูก แต่ลำซาวนี่
เออ จะได้ครับ
กินผู้นี่ใหญ่มันมีมา
เบี้ยให้เขาหมดแล้วเลย เอาเลย
เอานะ
แต่มันบ่ส่งเสริมไป มันมีแต่ว่าเขาเลื่อยไม้อะ
เอาแต่ดอกเดียว
แต่ต้นมันเลื่อยไม้แล้วมันใหญ่
ต้นมันขาวอีกบาทหนึ่งพ่อไป
จับต้องคุยจะคุย
ถามมึงด้วยว่า
กินแก้คาวอย่าง กินข้าว
นี่มันเป็นอย่างที่หัวเฒ่า
กินแก้คาวแล้วก็กินข้าว
พี่อะเด็ก
ได้มาหนึ่งแล้ว
พี่เฒ่าอะไร
ได้เลย
นี่มีบ้านี่
เสร็จเลย
เออ เลย
ได้ไหม เออ ได้มันตอเลย
มันก็
ได้มันเป็นยาพลัง
มันก็หันเนี่ย มันก็เลย
เวลากินเองนะ
กินเองเลย แต่มันยันตัวมันมีแฮง
โอ้ย กูว่า
กินน้ำแน่เปล่า หักแพงกันไอ้ดอกเลย
แป๊บเดียว
เออ
เอาลองมือ
หนักเหลือเกิน โอ้ ขนาดไปขึ้นเครื่องของย่าน เดี๋ยวไปจัดเป็นน้ำขาว บ่ได้เว้าดอก จักมื้อแล้วจะเบิ่ง
มันกระเทิงมันลอยตึง
โอ้แล้ว
โอ้ย ของอย่างเลย
อายุไปจับใส่น้ำขาวให้โอ้ สูงเลยจะเบิ่งจักเม็ด
คนผู้บ่ชิน คนชินเนาะ เดี๋ยวนึง
บ้านมันก็
บ่ มันชินอยู่ เออ
คักหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ซุมแซวแม่โมพี่น้องครับ เอา โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ขอบใจทุกแรงทุกเม่น ขอบใจทุกกำลังใจ คลิปหน้าเจอกัน สบายดี สบายดี บ๊ายบาย
สบายดีพี่น้อง.